เอ่ยนาวา แน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์ แสนยากร เรือริ้ว ทิวธงสลอน สาครลานครันคลื่น ฟอง เรือครุฑ
สวัสดีค่ะ เนื่องด้วยจากทางโรงเรียนวัดกลางเนี่ยนะคะมีความหลากหลายทางด้านศาสนาภาษาและวัฒนธรรมนะคะโดยมีนักเรียนจำนวน120 คน แล้วก็ผู้ปกครองก็มีทั้ง คนไทย คนลาว พม่านะคะ แล้วก็ศาสนาพุทธ อิสลาม ชุมชนของชาวมอญเพื่อให้เกิดสันติสุขเนี่ยความรักความสามัคคีของคนจากหลายเชื้อชาติศาสนานะคะ เพื่อให้เกิดความรู้ความภูมิใจในความเป็นไทย รักในประเทศซึ่งมีประเพณี วัฒนธรรม พระราชพิธีที่ไม่มีในประเทศใดเสมอเหมือน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
สรมุข
พวกเรา3สโมสรในจังหวัดสมุทรปราการได้จัดกิจกรรมพาเด็กๆนะคะของโรงเรียนวัดกลางมาชมพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา 84 พรรษาในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 วันนี้เราได้พาเด็กๆมาชมพิธีการซ้อมแห่เรือในขบวนพยุหยาตราทางชนมาศในสมัยเมื่อตอนเด็กๆนะคะพวกเราจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนนะคะแล้วเราได้ไปในสถานที่ต่างๆซึ่งอันนั้นคือความทรงจำที่ดี ต่อไปยามที่เราเติบโตขึ้นนะคะอันนี้คือการขบวนแห่ในการซ้อมค่ะในพระราชพิธีค่ะ
สมัทธชัย
กรรมที่เรามอบให้เด็กๆในวันนี้ครับ
กา
เราหวังว่ามันจะเป็นภาพจำ เมื่อครั้งหนึ่งเขาเคยได้มาสถานที่แห่งนี้ ผมคิดว่าศิลปะและประเพณี มันจะเป็นภาพจำที่น่าภาคภูมิใจ ซึ่งจะสื่อต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น และผมคิดว่านี่อาจจะเป็นความหมายของคำว่ายั่งยืนครับ
เคียงคู่จร ดัง อนฟ้ามาแดน ดิน
สวัสดีค่ะ
พายธรรมดา20 รอบ
หนูรู้สึกดีใจที่ได้มาชมเรือแบบนี้นะคะ
พายธรรมดา
มีเครื่องชามโบราณเก่าๆที่หนูไม่เคยเห็น มีเหรียญเก่าๆมากมายให้หนูได้ชมค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะลูกได้มาดูพิธีแบบนี้เคยเห็นไหมคะอาหารไปมอง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเนอะหนูไม่เคยเห็นเลยค่ะ นี่คือครั้งแรกเลยค่ะนี้หนูได้ไปชมเรือชมเครื่องชามโบราณเก่าๆเหรียญเก่าๆค่ะ
มาชม แล้วก็พิธีการแห่เรือ
ขออนุญาตน้องที่กั้นไว้กั้น
ทาง
เปิดเลยครับขออนุญาตครับประชาชนที่
ชลมาศใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
สนใจสามารถถ่ายภาพ
เห็นไหมลูกเห็นว่าตรงนี้เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวนั่ง
ฝีพายเรือข้างหลังได้เลยครับตอนนี้เราก็
ใช่ไหมคะลูกมันจะเป็นความ
ดีใจมาก
ห้าม
ทรง
ค่ะ
ข้ามสะพานเราหรือจากอีกฝั่งมา
จำของหนูตลอดไป ใช่
อีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
ไหมคะ
เด็ดขาดนะครับ
ใช่ค่ะ
หนูรู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้มา
น้องๆเปิดประตูถ่ายภาพถึงหน้าปากอู่เลยครับ
เข้า ที่ได้มาอยู่แล้วก็มาดูวิวชมเขาแห่เรือกันค่ะ แล้วก็ มาดูพิพิธภัณฑ์ที่มีของเก่าแก่มากมายค่ะ
ต่อไปนะครับ
หนูก็ดีใจค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยเห็นอะไรมาก่อน มัน เป็นพิพิธภัณฑ์ที่หนูไม่เคย พบค่ะเพราะว่าหนูไม่เคยรู้จักพิพิธภัณฑ์แต่เคยได้ยินค่ะ
พร้อมกันดูพร้อมกันนะครับ ดึงตรงๆนะครับนะทั้งท่าว่าและท่า
สวัสดีครับ
ดีครับ
ผมดีใจมากที่ ได้มารับชมของเก่าแล้วก็มาได้รับชม
ทั้งหมด
พี่ๆที่เขาแสดงพายเรือครับ
หยุด
ผมขอขอบคุณ
ยืดหลังครับหลังตรงนิ่งนะครับยืดหลังไว้
พี่สโมสร ROTARY มากครับ ขอบคุณครับ
ดีใจไหมลูกเดี๋ยวก่อนดีใจไหมลูกได้ดูเนี่ย
ต่อไปถ้าขยับนะครับนะมือด้านนอกอัดติดกับเรือให้แน่นนะครับยึดให้มั่นไว้
พิธีการแห่เรือ เป็นพิธีโบราณเลยใช่ไหมลูก
ถ้าขยับนะครับฟัง
ใช่ครับ
ตั้งแต่สมัยไหนหลาย
ทั้งหมด ขยับ
ตั้งแต่
สมัยแล้ว
หลายสมัยแล้วครับ
ใช่แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นตรงนั้นใครนั่งลูก
ดีครับนะอาการของเรือจะต้องชะงักหรือว่าหยุดเลยนะครับต้องกระตุกกระชากฟังเทป
นายหลวงครับ
พระเจ้าอยู่หัวนั่งพระบรมสา
นิ่ง
รักนายหลวงครับ
รักในหลวงแล้วรักชาติ
รักชาติด้วยครับ
ศาสนา
หาพระมหากษัตริย์ครับ
โอ้เยี่ยม
การกดด้ามพายนะครับนะกดแค่บริเวณราวนมเช่นเดียวกันนะครับนะเราอย่ากดด้ามพายลงไปเยอะนะครับ
ใช่ไหมลูกลูกรักไหม เราโชคดีแล้วมีโอกาสดีมากเลยที่ได้เข้ามาชมเราต้องเป็นเด็กดีแล้วก็เป็นคนดีของประเทศไทยเข้าใจ
นะไม่เช่นนั้นใบพายมันจะสูงเหนือพื้นน้ำขึ้นมานะครับนะใบพายต้องติดกับโดย
ครับ
ไหมของสังคมไทย
ลักษณะที่คว่ำนะครับ
เข้าใจครับ
เพื่อที่
นะแบนราบขนานกับพื้นน้ำห่างจากพื้นน้ำประมาณ 1 คืบเท่านั้นเอง
เราจะได้มีประเพณีแบบนี้ดีๆสืบต่อไปใช่ไหมลูก
นะครับแค่คืบเดียว
ครับ
ครับขอบคุณครับ
นะใบพายจะต้องไม่ยกนำเหมือนคนลาก
ขอบคุณครับ
ยืนยัน
นะครับนะซึ่ง
ขันสองคู่ดูยิ่ง ยง